เร้นรักมาเฟีย อี พี สิบเก้า โดยพี่จ๋าพิมพ์ชนก เสียงเคาะประตูดังขึ้นหลังจากบอดี้การ์ดทั้งสองได้จากไปไม่กี่นาที เจ้าของเสียงเคาะประตูคงไม่ใช่ใครนอกจากสาวสวยที่นัดหมายกันไว้แล้ว ขณะกำลังเตรียมก้าวเดินไปเพื่อไปแต่งตัว แต่เมื่อนึกถึงใครบางคนอยู่หลังบานประตู ดังนั้นเล่ยฟานจึงเปลี่ยนใจ เดินออกไปต้อนรับหญิงสาวด้วยชุดวาบหวาม มีแค่เสื้อคลุมแต่ด้านในไร้สิ่งห่อหุ้ม เข้ามาสิ ประตู ประตูถูกเปิดกว้างพร้อมสาวที่ว่ายืนอยู่หน้าห้อง อย่างสมใจคนรอคอย นึกว่าเธอถอดใจกระโดดน้ำว่ายหนีไปเสียแล้ว คุณแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนดีไหมคะ ชมจันทร์ชะงักปลายเท้า ซึ่งกำลังจะก้าวเข้าไปในห้องพักสุดหรู บนลำเรืออลังการลำนี้ ห้องนี้ใหญ่ที่สุดในลำเรือแล้วกระมัง หญิงสาวลอบคิดตั้งแต่ได้เห็นเมื่อคืน ผมรอคุณอยู่ มาช่วยเลือกเสื้อผ้าและการแต่งตัวให้ผมหน่อยสิ รีบๆเข้ามาซะ อย่าโอ้เอ้ เขาสั่งพร้อมก้าวนำ นี่เป็นแผนสนิทสนมกันตามประสาคู่หมั้นหรือเปล่าคะ เธอแกล้งถาม ขณะใจสั่นอยู่มากที่เห็นเขาในอาภรณ์ร่อแหลมเช่นนี้ คุณเดาใจผมถูกจริงๆเลยฉางเอ๋อ เขาชอบชื่อนี้ที่สุด เหมาะกับชมจันทร์เป็นที่สุด นางในดวงจันทร์ผู้งามงดของเขา ตั้งแต่เด็กๆเขาผูกพันกับดวงจันทร์ เรือของเขาจึงชื่อซุปเปอร์มูน ในภาษาอังกฤษแปลว่าพระจันทร์ดวงใหญ่ จนถึงวินาทีนี้ ที่ได้รู้จักหญิงสาว เขาก็ยังชอบพระจันทร์อยู่ ฉันควรรอคุณจนกว่าคุณจะแต่งตัวเสร็จ งั้นผมคงต้องอุ้มคู่หมั้นของผมเข้ามาในห้อง เขาหันควับกลับมาเผชิญหน้ากับเธอ เธอยอมตลอดที่อยู่ต่อหน้าเขา แต่ครั้งนี้ไม่ยอมทำตามคำง่ายๆ แค่ช่วยเลือกเสื้อผ้า งั้นฉันเดินเข้าไปเอง คุณรีบไปเปลี่ยนชุดเถอะ ไหนบอกว่านัดพ่อกับแม่ทานมื้อเช้าตอนเก้าโมง พร้อมว่าที่เมีย คุณต่างหากว่าที่เมีย ฉันแค่ต้องเล่นไปตามบท ไม่แค่ผมเท่านั้นที่ต้องเปลี่ยนชุด คุณด้วยจัน ชุดแบบนี้ไปพบกับพ่อผม รับรองท่านไล่ตะเพิด พ่อแม่คุณคงไม่ต่างกับคนรวยคนอื่นๆ เจ้ายศเจ้าอย่าง ทุกอย่างต้องเนียบ เห็นแต่สังคมชั้นสูงของไทยที่ไม่ยอมร่วมเสวนากับพวกชั้นต่ำกว่า ตัวเลขในบัญชีและอสังหาริมทรัพย์ ช่วยแบ่งวรรณะคนได้เสมอ กับคนพวกนี้ ท่านแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก แต่ท่านไม่เคยถามว่าลูกต้องการสิ่งที่ท่านมักพูดเสมอว่าดีที่สุดหรือเปล่า ไว้เรามีลูกด้วยกัน เราจะเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ เราคงได้บังคับลูกของเรากันบ้าง เล่ยฟานบอกมั่ว ตีขลุมเข้าตัวเอง ตู่เอาดื้อๆ เออ ใครจะมีลูกกับคุณ หมดหน้าที่คู่หมั้นกำมะลอของฉัน เราก็คงแยกย้ายกัน ความต่างทำให้เธอไม่กล้าเอื้อมมือไปแตะไหล่คนต่างวรรณะ กายใหญ่หมุนก้าวไปยังตู้เสื้อผ้า ทว่าไม่เดินไปพร้อมกับเสื้อคลุมที่เคยอยู่บนเนื้อตัว กลับสลัดออกจากร่างกายก่อนทิ้งร่วงลงบนพื้นโดยไม่แยแสมัน สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาชมจันทร์คือผู้ชายที่ไร้สิ่งปกปิด ว้าย กรี๊ดไอ้บ้า ทำอย่างนี้ได้ยังไง ชมจันทร์กรีดร้องเสียงหลง เมื่อเห็นชีเปลือยหน้าไม่อายตรงหน้า ไม่ใช่ภาพในโปสเตอร์ไม่ใช่ภาพสามมิติ แต่นี่คือของจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทนใดๆทั้งสิ้น ชมจันทร์สะบัดหน้าหนี รีบหมุนกลับไปในทันที ไม่ต่างกับโดนไม้หน้าสามตีแสกหน้า ยืนตัวสั่นงันงกหันหลังให้กับชีเปลือยหน้าไม่อาย ยกมือกุมหน้ารู้สึกถึงไอร้อนเผาทั้งตัว มาสิ ช่วยแต่งตัวให้คู่หมั้นหน่อย เล่ยฟานบอกเสียงกระเซา รังเกียจเขาดีนัก แกล้งซะเลย คราวนี้เธอจะได้รู้ว่าร่างกายของเขาไม่ได้น่ารังเกียจขนาดต้องวิ่งหัวซุกหัวซุน ซึ่งไม่ควรวิ่งหนีแต่สมควรวิ่งมาซบต่างหาก เสียงสั่งอยู่ใกล้ราวกับกระซิบ ชมจันทร์สัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นเป่าลดต้นคอ ไม่กล้าหันไปมองกลัวเขาอยู่ชิดกับเธอ แค่ลมหายใจเป่าลดปลายจมูก เธอเลือกก้าวไปข้างหน้าเพื่อห่างจากเขาอีกหนึ่งก้าว ห่อไหล่ห่อตัวอย่างกับกลัวตัวบุ้ง คุณก็แต่งเองสิ เสื้อผ้าตัวเองทำไมต้องให้คนอื่นช่วยด้วยล่ะ ชมจันทร์ปฏิเสธเสียงสั่น อยู่กับผู้ชายคนนี้หัวใจไร้ความมั่นคงชะมัด เป็นแผนการทำความสนิทสนมกันให้เร็วที่สุด คุณน่าจะรู้เรามีเวลาศึกษากันไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ลมหายใจและร่างกายต่างหากที่ต้องการใกล้ชิดไม่เกี่ยวกับละครโรงเล็กที่เขากำลังเขียนบทและกำกับเอง ฉันเข้าใจแต่ฉันไม่อยากเห็นอะไรของคุณแบบนี้นี่นา น่ารักดีออก หันมามองสิ ไม่เอา ฉันจะออกไปรอคุณข้างนอก เท้าเรียวก้าว หากชมจันทร์ขยับแค่นิดเดียวก็ถูก เขาคว้าข้อศอกไว้ แล้วกระชากร่างบางให้ถลากลับมาปะทะร่างสูงของเขาที่กำลังแกร่งแน่นหนันไปทั้งตัว เห็นไหม ไม่มีอะไร แค่ติดกระดุมผูกเนคไทผมเท่านั้นเอง สองแขนของคนตัวสูงกางออกข้างตัว ยักคิ้วเย้าหยอกที่ได้แกล้งให้เธอหน้าแดงและตัวสั่นเล่น เนื้อตัวไร้สิ่งปกปิด เมื่อกี้ตอนนี้ถูกสวมด้วยเสื้อเชิ้ตกับกางเกงสแล็กสีดำเรียบร้อยแล้ว เขาใส่ตอนไหนทำไมเร็วปานสายลม แม้มีเสื้อผ้าปกปิดก็ยังคงให้ความรู้สึกหวิวไม่น้อย สาบเสื้อแยกห่างออกจากกันยังไม่ทันได้ติดกระดุม มองลึกเห็นแผงอกกับลายขนอ่อนๆ ปลุกความรู้สึกบางอย่างในส่วนลึกในกายหญิงสาวให้วิ่งโลดแล่นอย่างไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน ผู้ชายถอดเสื้อเปลือยท่อนบน เธอเคยเห็นมานักต่อนัก ไม่อยากรู้สึกอะไรทั้งนั้น ปกติใครทำให้คุณ ชมจันทร์เอ่ยถามอย่างสงสัย พวกเศรษฐีมีเงินรักสบายแม้แต่แต่งตัวยังต้องมีคนจัดการให้ ส่วนพวกปากกัดตีนถีบอย่างเธอต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ทำเอง เขาตอบหน้าตาเฉย บริวารมีหน้าที่เตรียมไว้ให้เท่านั้น คนสนิทมักรู้การแต่งตัวของเขาในแต่ละวัน ทุกอย่างจัดวางไว้ให้อย่างครบครัน เขามีหน้าที่แค่หยิบมันขึ้นมาสวมใส่เท่านั้น เคยทำเองได้ งั้นก็ต้องทำเองได้สิ ร่างบางที่อยู่ในอ้อมแขนแกร่งรู้สึกถึงความร้อนที่พุ่งกระแทกกาย หากแต่ทำไมกลับสั่นสะท้านไหวระริก แม้พยายามใช้สมาธิควบคุมอาการสั่น ต่อให้พยายามแค่ไหน มันยังไร้ผล ร่างกายเล่ยฟานทรงอานุภาพ ต่อกล้ามเนื้อหัวใจของชมจันทร์เอามากๆ ตอนนี้ผมมีคู่หมั้นแล้ว อยากให้คู่หมั้นทำให้ ถือโอกาสอ้อนพร้อมกับกระชับวงแขนรัดร่างบางให้แน่นขึ้น คู่หมั้นหลอกๆ คนโดนตู่เป็นคู่หมั้นย้ำให้เขาเข้าใจตรงกัน หลอกให้เนียนสิ งานนี้จะได้จบเร็วๆ อ้อ เช็คนั้นขึ้นเงินได้จริงๆนะ เขาย้ำภารกิจสำหรับเธอและค่าตอบแทนมหาศาลกับงานง่ายๆ แต่ไม่ง่าย เขาสะกดยิ้มไว้ในมุมปาก ลงมือติดกระดุมสิ เขาสั่งเสียงทุ้มกดยิ้มมุมปาก ดวงตาซ่อนความวิบวับ ส่วนคนในอ้อมแขน ดิ้นขลุกขลักอยากหนีจากพันธนาการแต่โดนเขากักไว้ ร่างบางถูกจับให้หันมาเผชิญหน้ากับเขา ชมจันทร์มองเพียง แผงอกแน่นตึงระดับสายตา หายใจละลินไม่กล้าเงยหน้าสบตาคู่คมที่คงจ้องมองรอเธออยู่ แล้วมือบางก็ยกขึ้นราวกับลืมตัวมากกว่าตั้งใจในการติดกระดุมเสื้อให้เขาตามคำสั่ง ลงมือติดกระดุมเม็ดแรกด้วยปลายนิ้วสั่นสะท้าน ช่างเป็นการติดกระดุมที่ทรมานหัวใจสิ้นดี เขาเอื้อมมือไปหยิบเนคไทส่งมาตรงหน้าเธอ หญิงสาวมองมันอย่างกับเป็นของประหลาด แล้วเลยขึ้นไปมองหน้าคมของมังกรหน้าหยก พบว่าเจ้าของเนคไทสีอ่อนตัดกับชุดสีเข้มจ้องมองอยู่แล้ว พร้อมกับสั่งเธอด้วยสายตา ชมจันทร์หยิบเนคไทบนมือเขา แล้วยืดแขนไปคล้องกับลำคอของเขา ลงมือผูกเนคไทไปตามความรู้ที่ได้เรียนมา ดีหน่อยเขาไม่ยียวนปล่อยให้เธอผูกจนเสร็จ โดยไม่กวนสมาธิใดๆทั้งสิ้น สำหรับ อี พี นี้ได้จบลงแล้วนะคะ ไว้มาต่อกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง lovenovel ด้วยนะคะ แล้วมาต่อกันใหม่ใน อี พี หน้า